เราเรียงแน่
เอาทาเข้าไปทาเข้าไปให้มันสวยๆ
อ่าสวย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 
อ่าสำหรับมื้อนี้มาเฮ็ดตังนั่งอ่ามาทำตังนั่ง
เออ
อืมสวยๆ
เรียกว่า อะไรเขาเรียกอะไรนะ
เอา
คนไทยเขาเรียกว่ายังไง
ใส่สอยดาว วันที่แปดมีนา หนุ่มรูปหล่อพ่อใหญ่เย็น แล้วก็หนุ่มโอรส <laughs> ว่ามีห่อนจักเทีย
ไม่มีร้อนมีแต่หนาว
อืม สวยงามมากอ่าสำหรับตังนัง อ่าทาสแลกอ่านี่ทางทา
เคยเห็นไหมครับเคยเห็นไหม
ทาสีสวยๆ
เคยเห็นไหมครับ
ใครอยากได้ก็วันที่แปด อ่า
ที่เป็ดมาเลย
สอยดาว เอามาใส่สอยดาว บาทละยี่สิบบาทบ่
สามสามบาทร้อยสามบาทร้อย
อ่าสามบาทร้อยอ่าใครดวงดีก็ได้ที่นั่งไปเลย
ที่นั่งหนึ่งที่
<laughs>
ที่นั่งที่หนึ่งที่
สวยงามสวยงาม
ที่นั่งที่หนึ่งดิ
เออที่นั่งไปเลยนั่งไว้เอาไว้แต่นั่งผิงไฟ
เออกินยังก็ได้
อ่า นั่งผิงไฟ
เฮ็ดยังก็ได้เพิ่นละ
เออ
แต่ว่านั่ง
อันนี้ที่ยังไม่ทา
สวยไม่สวยเท่าไหร่
ที่ยังไม่ทาสีไม่ทาสแลกเอาสวยอยู่
คือว่า
นี่
คนคนละแบบ
ก็วันที่แปดใครอยากได้ก็
เออ เออ จ้า
มาเอา <laughs> สามบาทร้อย สำหรับฝั่งโน้น ตอนนี้กำลังทำเขียง
ไปท้ายเขียงก่อนไปท้ายเขียงก็ได้
เขียงไม้มะขาม
ไปหาเลาะเขียงอีก เดี๋ยวจะเป็นเขียง
ทีนี้ก็ สำหรับ ไม้กวาดที่เราไปเอามาวันนั้น ตากแดด นี่ ต้นแถมนี่ ดอกแถมที่เราจะมาทำไม้กวาด ทีนี้ก็แห้ง อาทิตย์หน้าคงจะได้ทำ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจทุกเลิฟ ฝากกดติดตาม นี่ครับบริเวณ ฝากกดติดตามช่องไพบูลย์คนหลังเขา Official มองที่หมอลำที่ทำการแสดงก็อยู่ตรงนี้แหละ บริเวณนี้ลานกว้าง มีห่มอย่างดี บริเวณ นี้ก็ศาลา ประชาคม ชาวบ้านก็จะร่วมกันก็ ทุกเสาร์อาทิตย์ จนกว่าจะถึงวันงาน ที่นี่กำลังทำ เขียงแล้วไปดูเขียงกัน เราไปดูเขียงเขียง วันนี้วันที่สิบหก
วันที่แปด
วันที่สิบหก อ่า วันหวยออก นี่ก็คือเขียงไม้มะขาม สามบาทร้อยคือกันใครอยากได้เขียง เอาไปซอยสิ้น
บ่ได้ทอดวะ ถอดเอาดินี่นี่
ตอนนี้กำลังจะขัด ขัดให้มันสะอาด ขัดเขียงเขียง สามบาทร้อยกัน สำหรับเขียงไม้มะขาม เป็นร้อย อบตไปทางไหนอบต
ทำงาน
โอ้ย เขียงเขียงเขียง อ่าก็รอชมเนี่ยบริเวณ ที่ตั้งเวทีหมอลำ รับรองว่างานนี้จวด ผู้ซอย ว่าเป็นตังไงบ่เนาะมัน
ไม่
นี่เดี๋ยวเอาน้ำมาสีดได้เนี่ย สายเต้นหนาหัน
ไม่ออก
อืม
ไม่ออกดีกัน
ปีใดจ้างมากก็มีแต่ว่าหมอลำบ่ม่วนแต่ว่าบ่เลิกจักเที่ย
จากเป็นแนวใดดิ
เออกันว่าจ้างรถแห่
อันภาษาจักเที่ยวอ่ะ
เออกันว่าจ้างรถแห่มาบ่ม่วนดอกว่าท่านโอ
แล้ววันนี้แก
้ยเราสิจบว่าท่านฮึบๆอยู่ ทุกวันนี้รถแห่เขาทันสมัยนะเขามีเวทียื่นออกมาเด้อ หางเคียงมาเนี่ยโอ้ย อ่าหางเครื่องปันโคโยตี้พุ่นละ
รถเป้พุ่นละบ่ติ
เออ อืมนี่ก็ตังตัง ใครอยากได้ตังนัง
มาเลยดิ
อืมสองสิงหยัดตังนัง
มันก็
ฮะ
ไล่พูดไปไล่ที่นั่งอยู่ทั้งตั้งทั้งเขียนเต็มอยู่เลยผู้ท่าแล้ว
เออ
งาม
เออ อ่าผู้ช่วย
ถ่ายรูป ถ่ายรูปส่งให้ปอแก้วเบิ่งก็ว่าเออขอแหน่นะ
เออ ขออะไรขอหยัง
ขอเสียงน่ะขอให้ไปใส่ก้อนแหน่ขอจังได๋เนาะ
ผู้ใส่ ผู้ใส่สนองไปไหนผู้ใส่สนองเนี่ย
เอาโทรบ่รับแต่บ่เศร้าใจหายอยู่นี่
อืม ว่า
อาจจะพาแพงเงินนั่นบ่ไปกูบ่ไปกันตัว ยากหยัง เออ
อ่า นี่ที่ทำเสร็จแล้วเขียงที่ทำเสร็จ มีหูหิ้วถือ นี่ก็คือตังนังที่ทำเสร็จแล้วโอ้สีแดงองตรง ใครอยากได้วันที่แปดสามบาทร้อยสำหรับสอยดาว สวยงาม สำหรับตังนัง ทนทาน <laughs> <laughs> เอ่อทั้งตังนางทั้งเขียง อืมนี่ก็ เขียง แล้วแต่ซอยชิ้น อ่ากันแตกก็คือท่าน้ำมันพืช อ่าต้มใส่น้ำมันพืช มันจะกันแตกได้ดีที่สุด สำหรับตั้งนั่งนี่ อันเดียวบ่ได้ <laughs> ขอบคุณทุกคนเลิฟทุกกำลังแรงใจ ฝากกดติดตามกดแชร์ เป็นกำลังใจให้เจ้าของช่องด้วยเด้อ สุดท้ายนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีครับผม